ยืนมานอน
นอนห้องเดียวกันครับผม อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาวางแผนครับ ผมกะวางแผนไว้นะครับ ที่ว่า อ่า แม่บ้านเพิ่นบ่ตัดนะครับ จงไว้นะครับ แต่ใบนี่มันใบหยังผมก็บ่ฮู้กัน หอมครับ ออกกลิ่นหอม ต้นมันก็จะสูงจะใหญ่เนาะให้มันเป็นร่มเงาให้ศาลนะครับ แต่พอมันใหญ่ขึ้นไปนะครับ ใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไป อ่าเสาไฟนี่เป็นเสาสามเฟสนะครับ แล้วก็มีข้อต่อข้ออะไรเนาะพอมันสูงขึ้นไปมันก็จะไปชนสายไฟใช่ไหมครับ และอีกไม่นานมันก็จะช็อตดังปุ๊บนะครับอ่าผมมาแถวๆนี้ก็น่าจะน่าจะแบบ แบบคือจังปิ่งปลาไหมพี่น้อง <laughs> ย่างผ่านก็เป็นปิ่งปลาเลยนะ โอเคครับหูเรื่อง สรุปแล้ว อันจะจงไว้เห็นหยังน้อย ย้ายตัดหลดผมว่า สรุปแล้วบ่มีประโยชน์ครับ มันสูงขึ้นไปถึงเสาไฟกับ ไฟฟ้าเออไฟฟ้าช็อตตายแท้ๆนะครับ ฮะ บ่จักตัดรถผมว่า บ่จงดอก คือสิบ่เอาไว้ดอกมั้ง มันต้นสูงเนาะมันอันตรายดีเด้พี่น้องจะว่าบ่ นี่ครับ ถ้ามันสูงขึ้นไปแม่นบ่ สูงไปสูงไปมันก็สิไปจูสายไฟนะครับ ผมย่างผ่านไปผ่านมาก็สิแตกตุ่มอย่างเงี้ย <laughs> ตัดเลยผมว่า มันไม่ดีหรอกเนาะ
อันนะ
อืม ครับผม แจ้งมาคืน
เดี๋ยว
มา
ค่อยไปใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคแค่นี้
ค่อยมาเบิกใหม่
ครับ แค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ